คันนี้เป็นประตูไฟฟ้าสไลด์สองข้างเรียบร้อยแล้วนะครับนี่ มาจากโรงงานเลยนะครับแต่ว่าในน้ำมันเครื่องเพิ่งเปลี่ยนมาได้ไม่นานมันจะมีความใสแบบนี้นะครับ สวัสดีครับวันนี้มานำจากกัน Pro Autocar นะครับมีรถตู้11ที่นั่งของค่าย Hyundai เข้ามาใหม่1คันนะครับรถสวยมากๆเลยนะฮะ Hyundai นะครับ H1 เป็นตัว Deluxe นะครับ 2.5 ตัวท็อปสุดแล้วก็เป็นปี 16 ที่เป็นหน้าใหม่เรียบร้อยแล้วนะครับมีกล้อง360องศารอบคันด้วยนะครับราคาดีๆราคาเบาๆมากๆเลยนะครับใครกำลังหารถครอบครัว11ที่นั่งนะครับเป็นเครื่องยนต์ดีเซลของ Hyundai นะครับต้องคนนี้ครับ Hyundai H1 นะและเป็นตัวท็อป Deluxe ด้วยนะครับวันนี้ผมจะพามาชมนะครับว่าสภาพโดยรวมเป็นยังไงบ้างออปชั่นต่างๆมีอะไรบ้างนะครับวันนี้ผมจะพามาชมนะครับ Hyundai H1 นะครับ 2.5 Deluxe นะครับตัวในปี 16 นะฮะนี่ครับกระจังหน้าจะไม่เหมือนตัวอื่นๆนะเพราะปี 16 เนี่ยจะเป็นหน้ากระจังหน้าใหม่หมดแล้วนะครับจะมีกล้องตรงนี้ครับกล้องใต้โลโก้สวยงามมากๆเลยนะครับไฟหน้าสะอาดสะอาดมีไฟ daytime running light ครบเลยนะครับสีบรอนซ์เงินเดิมโรงงานรถไม่ชนหนักไม่พลิกคว่ำไม่น้ำท่วมนะครับผมการันตีโครงสร้างเดิม 100% แล้วก็การันตีเลขไมล์แท้ได้ด้วยนะฮะ คันนี้มาพร้อมกับยาง Bridgestone นะครับสเปคของเขานะครับ215 70 R16 นะครับยางปี 2022 นะครับผมล้อแม็กก็ถือว่าสภาพดีสภาพเดิมนะมีรอยมานิดหน่อยนะครับตามการใช้งานทั่วไปนะฮะดิสเบรกคู่หน้าครบครับสภาพดีมากๆเลยนะครับกระจกข้างนะครับนี่ฮะจะมีไฟ LED ตรงนี้นะครับด้านใต้จะมีกล้อง360องศานะเป็นเฉพาะปี 2016 ตัว Deluxe เท่านั้นนะครับผม ด้านใน แผงข้างประตูนี่ฮะจะเป็นนี่ครับเหมือนเป็นชิ้นงานเหมือนลายไม้เนาะนี่ จะเป็นหนังสีครีมนะครับผม โครงสร้างนะครับนี่เม็ดอาร์คเป็นยังไงบ้างนี่ฮะต่อกลมชัดเรียงสวยหมดเลยนะครับเนี่ยด้านในเดิมๆเลยนะครับสภาพดีมาก เบาะหนังต่างๆด้านในนะครับถือว่ายังดีนะครับยังดีเลยนะฮะนี่ด้านใน คอนโซลต่างๆประวัติศูนย์ตรงด้วยนะเจ้าของเก่าเข้าไว้ดีมากๆเลยนะครับน็อตประตูต่างๆนะครับแล้วก็นี่ครับเลขเพจตัวถังอยู่ตรงนี้นะครับ ตรงตามเล่มทุกอย่างนะครับขอดูได้ตรวจสอบประวัติได้นะครับ Hyundai Motor นะครับผมนี่ไม่เคยแกะไม่เคยถอด สภาพดีมาก คันนี้เป็นประตูไฟฟ้าสไลด์สองข้างเรียบร้อยแล้วนะครับนี่ มาจากโรงงานเลยนะครับ เปิดช้านิดนึงนะครับประตูเขาหนักนะครับ นี่ครับสติกเกอร์ต่างๆด้านในนะครับแล้วก็ เม็ดอาร์คประตูนะครับนี่เห็นไหม ต่อกลมชัดเรียงสวยหมดเลยนะครับ นี่ เดิมหมดเลยนะครับโครงสร้างด้านใน สภาพดีมาก การันตีเดิมทุกจุดนะครับเบาะด้านในเบาะ11ที่นั่งครบนะครับหัวหมอนต่างๆครบหมดเลยนะครับ จะเป็นเบาะที่แถว1แถว2แถว3แถว4นะครับบางคนจะเรียกตรงนี้เป็นแถว1ก็ได้นะครับนี่ นะครับก็คือครบ11ที่นั่งนะครับทุกหัวหมอนครบหมดเลยสภาพด้านในสวยงามแล้วก็มีจอกลางมีแอร์เพดานรอบคัน ครบเลยนะครับน็อตต่างๆนะครับเห็นไหมนี่ marking เดิมหมดเลยนะครับ marking ประตู บนล่างเดิมหมดแล้วก็นี่ฮะ เปิดปิดไฟฟ้านะครับ ยางหลังฝั่งซ้ายนะครับผมยางหลังเป็นปี 19 นะครับดิสเบรก4ล้อครบครับล้อแม็กก็เป็นล้อแม็กเดิมโรงงานนะครับสภาพดีครับนี่ฮะโช้คเดิมนะครับทุกอย่างสภาพเดิมๆหมดเลยไฟท้ายนะครับ นี่ฮะฮุนไดปี 16 ไฟท้ายก็จะมีการเปลี่ยนแปลงมานิดหน่อยนะครับ เซ็นเซอร์ถอยกลับระยะ 4 จุดมีกล้องถอยหลังในตัวพร้อมกับกล้อง 360 องศารอบคันเนาะนี่จะมีโลโก้ H1 โลโก้ Deluxe นะครับฝาท้ายเป็นฝาท้ายธรรมดานะครับ จะมีโช้คค้ำตรงนี้เป็นโช้คของเดิมเขานะครับโช้คฮุนไดเลยส่วนฝาท้ายนะครับน็อตต่างๆทั้งซ้ายกับขวาเดิมหมดเลยครับโครงสร้างแล้วก็นี่ครับตะเข็บต่างๆเนาะ นี่ นะครับ ของเดิมหมดเลยแล้วก็เบาะนะครับจะมีริ้วรอยนิดหน่อยนะครับแต่การใช้งานทั่วไปนะแต่ว่าทุกอย่างก็คือของเดิมหมดเลยนี่ หม้อพักเชียร์กระจกด้านหลังนะครับอยู่ฝั่งซ้ายตรงนี้นะครับเติมน้ำตรงนี้นะตัวรางเบาะเนี่ยมาสติกเกอร์ต่างๆยังไม่ได้แกะออกไปเลยนะครับ ด้านล่างยางอะไหล่นะครับของเดิมมีครบนะครับส่วนช่วงล่างดูได้เลยสปริงเดิมช่วงล่างเดิมหมดนะครับไม่เป็นสนิมนะคะเจ้าของเก่าดูแลรถดีนะครับใช้งานในกรุงเทพนะ นะครับสภาพเดิมๆเลย โอเค รถสีบรอนซ์เงินนะครับมาเขาก็ล้อแม็กสีเงินก็จะสวยไปอีกแบบหนึ่งนะครับเพราะว่าตัวนี้มันเป็นตัว Deluxe นะครับปี 16 เป็นตัว Minor Change เรียบร้อยนะครับ มีเสาอากาศด้านบนแล้วก็มีสปอยเลอร์ท้ายพร้อมไฟเบรกตรงนี้นะครับ นี่ครับยาง Bridgestone สเปคเดียวกันหมดนะครับ สภาพดีสภาพเดิมเลยนะครับ ล้อแม็กต่างๆก็คือของเดิมหมดนะครับยางปี 21 นะครับ นี่มาดูประตูไฟฟ้า สไลด์2บานนะครับ เปิดช้านิดนึงนะครับประตูเขาหนักแต่ว่ามันเป็นประตูไฟฟ้าจากโรงงานเขาเลยนะครับ เนี่ยมาดูเม็ดอาร์กัน เม็ดอาร์คเดิมหมดเลยนะครับตะเข็บต่างๆเดิมหมดนะครับ เนี่ย จุดเชื่อมต่อต่างๆก็คือของเดิมนะครับไม่โดนมานะ นี่ marking เดิมอยู่ครบหมดนะครับเบาะในสภาพสวยนะครับเบาะปรับมือหมดเลยนะครับนี่เบาะหนังเดิมๆของเขานะครับ บางคนไม่ชอบก็อาจจะไปทำเป็นเบาะ VIP เพิ่มเติมก็แล้วแต่ครับแล้วแต่การดีไซน์จะทำด้านในก็ได้นะครับ แต่ถ้าใครชอบสเปซที่นั่งเดิมๆก็ฮุนไดเป็นรถที่ขับดีมากๆ1คันนะเพราะว่าเป็นเครื่องยนต์ดีเซลด้วยนะครับ นี่ฮะด้านข้างนี้สติกเกอร์ไซส์ลมยางอยู่ตรงนี้นะครับผม นี่แล้วก็ ดูเห็นไหม เดิมหมดเลยนะครับ โครงสร้างเขานะครับเม็ดอาร์คต่อกลมชัดเรียงสวยนี่ฮะสภาพดีสภาพเดิมๆเบาะต่างๆเบาะด้านใน สภาพดีมากนะครับแล้วก็ กระจกออโต้เฉพาะคนขับนะครับ อันนี้จะเป็นตัวเปิดประตูสไลด์ซ้ายขวานะเป็นไฟฟ้าตรงนี้นะครับผม กุญแจไขมีมัลติฟังก์ชันพวงมาลัยแล้วนะครับตัวนี้เป็นตัว Minor Change เนาะเดี๋ยวพาไปชมนะครับห้องเครื่องของเจ้าฮุนไดคันนี้ว่าจะเป็นยังไงบ้างไปชมกัน ฝากระโปรงเดิมฝากระโปรงแท้เลยนะครับ ไม่แกะไม่ถอดใดๆนะครับซอกด้านในก็คือเดิมเลยสวยงามมาก นะประวัติดีประวัติสวยนะครับคันนี้ทั้งสองฝั่งสภาพดีครับ น็อตเดิมหมดนะฮะ ลองดูได้เลยครับซอกด้านในก็เดิมนะฝากระโปรงเดิมแก้มเดิมหมดแล้วก็คานหน้าเดิมก็ไม่ชนหนักไม่มีความไม่น้ำท่วมการันตีไมล์แท้นะครับผม คันนี้เป็นเครื่องยนต์ดีเซล 2,500 ซีซีนะครับ นี่ฮะ น้ำมันเครื่องก็จะมีเป็นพวกคราบเขม่าวดำปกติอยู่แล้วนะครับแต่ว่าในน้ำมันเครื่องเพิ่งเปลี่ยนมาได้ไม่นานมันจะมีความใสแบบนี้นะครับถ้าน้ำมันเครื่องใสแบบนี้แสดงว่าเพิ่งเปลี่ยนมาได้ไม่นานนะครับ กระปุกน้ำมัน power ต่างๆนะครับน้ำยาหม้อน้ำหน้าเครื่องต่างๆโอเคเลยคันนี้ก็เป็นเครื่อง A2 หมดแล้วนะครับผมนี่ฮะซอกด้านในจะมีมอกอยู่ตรงนี้นะครับตรงเบ้าโช้คนะถ้ารถโดนมาถึงเบ้าโช้คสติกเกอร์หายอย่างแน่นอนนะครับแต่ในการันตีว่าโครงสร้างเดิม 100% นะครับเพราะว่าด้านในเนี่ยเบ้าโช้คน็อตต่างๆเนี่ยของเดิมหมดเลยนะครับไม่เคยเปลี่ยนไม่เคยถอดนะก็ถือว่ารถสภาพดีครับคันนี้เดี๋ยวผมพาไปชมด้านในนะครับว่า Hyundai H1 นะครับตัว Deluxe ปี 16 ข้างในมีอะไรบ้างนะไปชมกัน คันนี้ก็เป็นกุญแจตัวใหม่หมดแล้วนะครับผมนี่เหยียบเบรกสตาร์ท นิ่งๆเลยคันนี้ไมล์ 223,000 กิโลนะ ไมล์แท้ครับนี่ดูนะเปลี่ยนแล้วมันเครื่อง B-Quik มาล่าสุดเมื่อไหร่นะครับดูได้เลย ตอนนี้มัน 223,000 ใช่ไหม น้ำมันเครื่องตอนที่เปลี่ยนมาครับตอน 220,000 นี่เห็นไหม 221,000 แสดงว่าเปลี่ยนได้แค่ประมาณ 2,000 โลเมื่อวันที่ เท่าไหร่เอ่ย13 มกรานะครับเพิ่งเปลี่ยนมาได้เดือนกว่าๆนะวิ่งไป 2,000 โลก็ไม่เยอะเลยนะครับนี่ เห็นไหมของ B-Quik เปลี่ยนมาให้นะครับทะเบียนตรงด้วยนะครับ เจ้าของเก่าดูแลดีนะครับเพราะเมื่อกี้ให้ดูน้ำมันเครื่องน้ำมันเครื่องมันยังใสเนาะ ก็แน่ครับผมแล้วก็ สภาพเกียร์ต่างๆโอเคเลยนะครับคันนี้ก็จะมี กล้องถอยหลังพร้อมกับกล้อง360องศารอบคันนะครับอยู่ฝั่งนี้นะครับนี่เห็นไหม กล้องท้ายกล้องหน้ารถมีครบนะครับกดได้นะฮะ โอเค จอตัวใหม่รถปี16จอเมนตัว minor change นะอ่ะเนี่ยครับจะมีตัว เป็นจอ Navigator เดิมโรงงานเขานะครับนี่ของเดิมเขาเลยนะครับ นี่ก็กำลังค้นหาสัญญาณ GPS อยู่นะครับเพราะว่ามันใช้สัญญาณจากดาวเทียมของเขานะครับด้านหน้านี้จะเป็นแอร์หลังปรับตรงนี้นะครับอุณหภูมิสองข้างนะครับปรับได้ นี่ USB HDMI ต่อได้นะครับเพราะมีจอนะ โอเคด้านใน multifunction 2ฝั่งครบนะครับปรับเสียงต่างๆได้แล้วก็มี cruise control ด้วยต่อบลูทูธได้ครับรับสายวางสายได้นะครับสภาพโดยรวมสวยนะครับคันนี้นี่ไฟแต่งหน้าก็มีครบหลังคาไม่ลงอักขระใดๆนะครับข้างในสีครีมสะอาดสะอาดเลยนะครับเหลือทำความสะอาดอีกนิดหน่อยนะครับรถก็พร้อมแล้วนะครับเดี๋ยววันนี้ก็เลยเอามาลงคลิปให้ดูก่อนเพราะว่าลูกค้าถามหารถฮุนไดเยอะมากๆนะครับเดี๋ยวพาไปสรุปให้ฟังกันนะว่านี้ราคาเท่าไหร่นะครับไปเป็นยังไงบ้างครับกับเจ้าฮุนไดคันนี้นะครับปี 2016 นะครับราคาเพียงแค่ 729,000 บาทนะครับประวัติดีฟรีดาวน์ได้ครับอยู่ใกล้อยู่ไกลนะครับเรามีบริการเซ็นถึงบ้านนะครับไฟแนนซ์ผ่านเรามีบริการส่งรถถึงหน้าบ้านฟรีเลยนะครับผม ฝากช่องทางติดต่อนะครับทาง Facebook YouTube TikTok ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ครบทุกช่องทางนะครับแล้วก็ใครสนใจซื้อคันไหนก็สามารถคอมเมนต์บอกหรือทักเข้ามาที่ข้อความหรือว่าแอดไลน์โทรเข้ามาสอบถามได้นะครับผมครั้งต่อไปผมจะพามารีวิวคันไหนแล้วก็คอยติดตามกันได้เลยนะครับสวัสดีขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ